คือครั้งแรกครั้งแรกเลยนะคะเกิดจากการที่มีคนซื้อให้ลูกเล่นตอนลูกประมาณสักสองสามขวบเนี่ยคันที่หนึ่ง คือพอเห็นปุ๊บไม่ทราบว่ามันมีอะไรเหมือนเป็นเนื้อคู่กันมามั้งชอบมากแต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยชอบนะคะแต่พอชอบมากรู้สึกว่ามันมีชีวิตไอ้รถคันนี้มันมันมีชีวิตแล้วก็แล้วก็เล่นไปกับลูกเนี่ยค่ะแต่พอหลังจากนั้นลูกน่ะไม่สนใจรถแต่ตัวเองสนใจนะคะแล้วก็จะซื้อบ้าง บางทีตอนหลังๆก็เพื่อนให้มาบางคันนี่คือเช่นตอนที่อยู่อเมริกาเนี่ยไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะ แล้วก็พ่อแม่เขารู้ว่าชอบเขาก็ให้มาคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สะสมมาเรื่อยๆ ของรักของหวงคืออะไรก็ได้นะคะจะมีคุณค่าสำหรับคนอื่นหรือไม่เราไม่รู้แล้วเราก็ไม่สนนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่เราชอบเราอยากให้มันอยู่กับเราแล้วมันเติมเต็มชีวิตเรามันให้ความหมายแล้วก็ที่สำคัญคือ แม้กระทั่งเรานั่งมองอ่ะเราก็มีความสุขแล้วอะค่ะนะคะแต่ของรักของหวงไม่ได้แปลว่าจะเป็นของเราตลอดชีวิตถึงเวลาเราก็ย่อมอบไอ้ความของรักของเนี้ยให้คนอื่นเขาไปช่วยรักต่อได้ ค่ะ คิดว่าทุกคนนะคะจะมีของรักของหวงมีแน่ๆแต่บางทีเจ้าตัวอาจจะไม่รู้ว่าไอ้นี่คือสิ่งที่เรารัก แต่อะไรก็ตามที่เราอยากทนุถนอมมันอยากจะเป็นเจ้าของมันนะคะอยากจะเก็บไว้แล้วต้องต้องมีการให้เพิ่มให้ไปเรื่อยๆนะคะ นั่นแหละทำเถอะมันเป็นความสุขค่ะความสุขเล็กๆแต่ก็มีความสุขนะคะแต่มันตีออกเป็นค่าไม่ได้เป็นค่าของมูลค่าทางการเงินยิ่งไม่ได้ มันเป็นอะไรที่เป็นนามธรรมอะค่ะ แต่มันมีคุณค่าในใจเราพอแล้ว